เตรียมลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันภาคสอง คลังชี้แจงแจกเงิน สี่พัน บาท สอง เดือน ข่าวเมื่อวันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลเตรียมแผนเยียวยาโควิดระลอกใหม่ คลังชงเราไม่ทิ้งกันเวอร์ชั่นใหม่ เสนอนายกเคาะหลักเกณฑ์และวงเงิน เผยจ่ายเงินไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาท ช่วงระยะเวลา สอง เดือน เยียวยา สี่ คนด้วยกันนะครับ สำหรับระลอกที่สอง นายอนุชา บุรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สั่งการให้นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นกระทรวงการคลัง สภาพัฒน์ และสำนักงบประมาณ ออกมาตรการเยียวยาประชาชนประมาณ สี่สิบ ล้านคนที่ได้รับผลกระทบของการแพร่กระจายแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วง สอง เดือน ทั้งนี้จะมีการหารือในรายละเอียดในที่ประชุมศูนย์บริหารเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า หรือ สบค กันอีกครั้ง ในส่วนตัวเลขที่เยียวยา สี่สิบ ล้านคน มีที่มาอย่างไรนั้น จะนำตัวเลขมาจากจำนวนประชาชนที่ได้รับมาตรการสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในขณะนี้ แหล่งข่าวกระทรวงการคลังเปิดเผย ประชาชาติธุรกิจว่า กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างหารือแนวทางดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ร่วมกับสภาสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือ สคช หรือสภาพัฒน์ ซึ่งจะมีแนวทางเยียวยาอีกครั้งสำหรับกลุ่มต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดระลอกที่สอง รวมทั้งเตรียมสินเชื่อระยะยาวขึ้น และมาตรการรักษาการจ้างงานเป็นต้น โดยในหลักการกระทรวงการคลัง ได้เสนอรัฐมนตรี ได้เสนอคณะรัฐมนตรี ครม.และได้รับการอนุมัติแล้ว แต่ในรายละเอียดกระทรวงการคลังจะต้องมาสรุปอีกครั้ง เพื่อความชัดเจนและเสมอ และเสนอครม.พิจารณาความเห็นชอบในสังในสัปดาห์หน้าต่อไปครับ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลัง กล่าวว่ามาตรการที่กระทรวงการการคลังเสนอให้รัฐบาลจ่ายเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบรอบใหม่ เหมือนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ดำเนินการไปครั้งก่อน เนื่องจากปัจจุบันยังมีวงเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท เหลืออยู่ราว สองแสนล้านบาท อย่างไรก็ดี เรื่องนี้ต้องเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ หากจ่ายจะจ่ายเท่าไหร่ รวมถึงเป็นระยะเวลาเท่าใด ทั้งนี้แม้ว่าจะมีเงินอยู่ก็จริง แต่เนื่องจากปัญหายังไม่สิ้นสุด ยังไม่รู้ว่าจะมีการขยายเวลา ขยายวงแค่ไหน ถ้าจ่าย ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน เหมือนครั้งก่อนอาจจะไม่พอ แต่ถ้าจ่ายก็ไม่น่าจะเกิน สี่พัน บาท ระยะเวลา สอง เดือน แหล่งข่าวกล่าว สำหรับการเยียวยาครั้งนี้จะมีความยากเนื่องจากเป็นการแบ่งโซนประกาศพื้นที่ระบาด คลังจึงเสนอให้แนวทางจ่ายเงินเยียวยาเป็นตามพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศของภาครัฐ แบ่งเป็นพื้นที่สีแดง สีส้ม สีเหลือง โดยแต่ละสีอาจได้รับเงินเยียวยาไม่เท่ากัน ซึ่งยอมรับว่ามีความยากในการดำเนินการหลายด้าน ซึ่งต้องขอความร่วมมือกระทรวงมหาดไทยให้หน่วยงานท้องถิ่นช่วยตรวจสอบเช็คลิสต์ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพื่อรับเงินเยียวยา อย่างไรก็ตามเนื่องจากพื้นที่สีแดงยังเพิ่มต่อเนื่อง ทำให้ ทำให้การตัดสินใจใช้มาตรการต่างๆค่อนข้างยาก ทั้งนี้ต้องรอดูว่ารัฐบาลจะให้เหตุผลว่าอย่างไรจะเยียวยาหรือไม่ ทั้งนี้ต้องรอผลหนึ่งอาทิตย์ครับ แล้วเราจะมาติดตามข่าวนี้กันนะครับ